ที่ตั้งอยู่ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะ ซึ่งวัดป่าโยธาประสิทธิ์นี้นะคะ ถือว่าเป็นวัดสายธรรมยุทธ์เนาะในประเทศไทยของเราจะมีอยู่2สายด้วยกันนะคะ ก็คือมหานิกายนะคะ แล้วก็ธรรมยุทธ์นั่นเองนะคะ ธรรมยุทธ์ก็จะมีข้อวัดปฏิบัตินะคะของ แต่ละเส้นสายไปนะคะ มหานิกายก็จะมีข้อวัดปฏิบัติ แต่ก็สวดมนต์บูชานะคะ แบบเดียวกันมีศีลสมาธิปัญญา แล้วก็มีจุดมุ่งหมายสูงสุดคือพระนิพพานแบบเดียวกัน แต่เพียงว่าแตกต่างอยู่ที่ข้อวัดปฏิบัติเท่านั้นเองนะคะ พระป่าก็จะอยู่ตามป่าไปตามถ้ำเดิน เขาเรียกว่าเดินธุดงค์กรรมฐานอะไร แล้วก็มีข้อวัดปฏิบัตินะคะ เป็นแนว ที่บ่งชี้ว่าเป็นพระสายกรรมฐาน อาจจะฉันมื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถือครองผ้าโน่นนี่นั่นอะไรประมาณนี้เป็นต้นนะคะ ที่นี่ก็คือวัดป่าโยธาประสิทธิ์นั่นเองนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะจะมี วิทยากร3ท่านละกันนะคะ เพิ่มให้นะคะ จะได้มีคุณภาพสูงๆนะคะท่านแรกนะคะ ก็คือเราได้รับหัวข้อในเรื่องของสุนทรียะเนาะ ความงามนะ ท่านี้เราจะยังไม่เข้าใจว่าความงามจริงๆมันคืออะไรนะคะ แล้วสิ่งที่เรามองเห็นเฉพาะหน้าเนี่ย มันเป็นตัวสะท้อนหรือเป็นบทสะท้อนให้เราเกิดความรู้สึกอย่างไร อย่างเช่น เวลาเราเห็นพระพุทธรูปสีดำเราจะมีความรู้สึกอย่างไร ถ้าเราเห็นพระพุทธรูปสีทอง เราจะมีความรู้สึกอย่างไร ถ้าเราเห็นพระพุทธรูปสมัยอยุธยา เราจะมีความรู้สึกอย่างไร ถ้าเราเห็นพระพุทธรูปสมัยทวารวดี เราจะรู้สึกอย่างไร ถ้าเราเห็นพระพุทธรูปของคนจีน ที่ทำแก้มป่องๆ งามๆ ทาลิปสติกนะ ตาคมๆ เราจะรู้สึกอย่างไรนะคะ สิ่งเหล่านี้เป็นตัวบทสะท้อนนะคะ เข้าสู่จิตวิญญาณของเราให้เกิดความรู้สึก แต่ทำไมเราถึงรู้ว่าสิ่งนี้คือความงาม สิ่งนี้คือความสงบ ทำไมเราถึงเวลาเราไปมองดอกไม้ ดอกกุหลาบ ทำไมเราถึงรู้สึก มีความรัก แล้วก็มีความเร่าร้อน และมีความต้องการ อันนี้คือเรื่องจริงเนาะ แต่พอเวลาทุกท่านไปมองดอกบัว เราจะมีความรักไหม ไม่มีความรู้สึกตรงนั้น มันจะเป็นความเย็น ความบริสุทธิ์ ความสงบ หรือสัญลักษณ์นัยยะอะไรบางอย่างที่มันซ่อนเร้นอยู่ วันนี้นะคะ ท่านอาจารย์นะคะ ก็จะบรรยาย3ลักษณะเพื่อให้นักศึกษาได้เข้าใจนะคะ ก็คือทั้งศิลปกรรม สถาปัตยกรรมต่างๆ ว่าภาพวาดสื่อความหมายอะไรนะคะ สถาปัตยกรรมพระพุทธรูปต่างๆ ในยุคต่างๆเนี่ยสื่อความหมายอย่างไร แล้วก็สถานที่แห่งความตายที่เราจะพาไปที่เมรุมาตรนะคะ ที่นั่นนะบอกความงามอะไรกับเราในชีวิต จริงๆความตายมันเป็นความงามนะ เพราะทุกวันนี้นะคะ บางทีทุกคนอาจจะเลือกจุดจบ ในเรื่องของความตายนะคะมันก็เลยมีการุณยฆาตเข้ามาขอให้หมอน่ะฉีดยาให้ตัวเองตายก่อนที่ตัวเองจะหมดลมหายใจด้วยภาวะอะไรบางอย่างคะภาวะความเจ็บปวดนะคะโรคร้ายแล้วไม่สามารถทนความเจ็บปวดนั้นได้นะคะถ้าคนป่วยนั้นยอมรับในเงื่อนไขตรงนั้นได้นะคะมันก็เกิดข้อถกเถียงกันไปมาไปมาว่าสิ่งเหล่านี้มันคืออะไรมันเป็นการทารุณไหมนะคะมันเป็นการฆ่าคนโดยทางอ้อมหรือไม่อย่างไรก็ยังมีการถกเถียงทางวิชาการกันอยู่นะคะแต่มันก็จะไปจบลงอยู่ที่ความตายคือความงามและความสงบก็ยังเป็นความงามให้กับเราได้ดังนั้น วันนี้นะคะจะมีหนึ่งก็คือขอแนะนำตัวเองอาจารย์ดร.ยโสธารานะคะเป็น รองผู้อำนวยการสำนักงานสำนักปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดสุรินทร์แห่งที่2นะคะแห่งนี้นะคะแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษบรรยายที่มจรนะคะวิทยาเขตสุรินทร์ด้วยนะคะแล้วก็เป็นวิทยากร ชำนาญการนะคะที่บรรยายทั้ง ในจังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษแล้วก็จังหวัดอื่นๆที่ได้รับเชิญไปนะคะตลอดจนถึงนะคะ อาจารย์จะมาบรรยายในเรื่องของศิลปกรรมภาพวาดที่อยู่ในพระอุโบสถนะคะท่านที่สองนะคะก็คืออาจารย์สำเริงอินทยงนะคะท่านจบปริญญาตรีพุทธศาสนาปริญญาโทพุทธศาสนานะคะหรืออาจจะเรียกว่าลุงต้นก็ได้นะคะท่านชื่อว่าต้นรักนะคะอาจารย์ตั้งชื่อให้แกว่าต้นรักนะคะท่านก็เป็นอาจารย์ต้นรักนะคะหรือลุงต้นก็ได้นะคะท่านจะมาบรรยายเกี่ยวกับ สถาปัตยกรรมความงามของพระพุทธรูปว่ามีนัยยะอะไรมันบอกอะไรมีความหมายอะไรที่เรานักศึกษาจะต้องรับรู้ว่าสิ่งเหล่านี้เป็นบทสะท้อนหรือเป็นบทสะท้อนเข้าสู่จิตวิญญาณเราและเรารู้สึกอย่างนี้ได้อย่างไรแล้วก็ท่านที่3นะคะ อาจารย์ดร.สุริยาคลังฤทธิ์นะคะซึ่งท่านเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเฉาหยางจากประเทศไต้หวันนะคะท่านจะมาบรรยายในเรื่องของความตายและความสงบคือความงาม3ตัวนี้นะคะเวลาเราเข้าวัดนะคะตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเลยเราจะเข้าใจเวลาเรามองพระพุทธรูปเราจะรู้ว่านี่คืออะไรกำลังสื่อนัยยะอะไรและสถาปัตยกรรมภาพวาดต่างๆที่มีปรากฏอยู่ในฝาผนังต่างๆสิ่งเหล่านี้กำลังบอกอะไรเราและกำลังสื่อความหมายอะไรให้กับเราและเรากำลังรับรู้อะไรกับภาพวาดหรือการสื่อความหมายนะคะมันบอกเรามันแฝงนัยยะเราได้นะคะก็มีอันหนึ่งก็คือในสมัย สามก๊กนะคะเคยอ่านเรื่องสามก๊กไหมพอเวลาเขาจะมีการรบทัพจับศึกกันหรือจะมีการหักหลังอะไรกันเนี่ยเขาไม่ได้เขียนตัวอักษรนะคะ นักศึกษาเขาจะเขียนเป็นภาพวาดเขาจะเขียนภาพวาดเป็นนกเป็นสายน้ำเป็นคนกำลังล้มหรือคนกำลังทิ้งดาบทีนี้คนที่เป็นนักรบด้วยกันเนี่ยมันเป็นอักษรพิเศษที่เขารับรู้กันว่าฝ่ายตรงกันข้ามเขากำลังจะทำการรบนะให้พวกเราเนี่ยเตรียมตัวเขาไม่มีการส่งตัวอักษรไปหรอกเวลาจับได้ปุ๊บเนี่ยรู้เลยว่าจังหวัดสุรินทร์จะไปรบกับบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์จะมารบกับสุรินทร์เนี่ยรู้เลยจับได้ปุ๊บก็ เดสโมเลตายคาที่เลยนะคะ แต่มันจะมีอักษรบางอย่างที่แสดงถึงหน้าตาอย่างเช่น ประวัติศาสตร์เกาหลีเห็นไหมคะ เวลาเขาจะมีการส่งภาพวาดให้กับใครคนใดคนหนึ่งเพื่อสื่อความหมายมันจะอยู่ที่ในตา ริมฝีปาก แก้มนะคะ หรือลักษณะท่าทางที่ยกไม้ยกมือ ดังนั้นเวลาคนระดับสูงที่เขามีการฝึกนะคะ ในเรื่องของจิตรกรรมเหล่านี้เขาจะรู้ว่าภาพนี้กำลังสื่อความหมายว่าอะไร มันมีบอกไปถึงขนาดนั้นนะคะ ไม่ใช่ว่าวาดให้คนดูว่าสวยสวยสวยแล้วมันก็จบลง แต่ว่าภาพนั้นกำลังบอกถึงเรื่องราวอะไรเรา ดังนั้นภาพที่ปรากฏในสมัยอยุธยาตามฝาผนังสมัยสุโขทัยสมัยทวารวดี สมัยโบราณที่มีอายุนับพันปี 2,000 ปี 3,000 ปี เวลาเราไปนครวัดนะคะ เสียมเรียบเห็นไหมคะ นครวัดนครธมมีอายุนับเป็นพันๆปีมาเนี่ย ที่เขามีการแกะสลักภาพเหล่านี้ไว้เนี่ย เขากำลังบอกเรื่องราวอะไรเรา และนัยยะอะไรเราบางอย่างในยุคเมื่อพันปีที่แล้วนะคะ ดังนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่บอกความหมายสื่อความหมายแล้วก็แฝงด้วยปรัชญานะคะ ดังนั้นจุดแรกนะคะ อาจารย์จะให้อาจารย์สำเริงอินทยุงท่านได้มาบรรยายในจุดแรกก่อนนะคะ ประมาณ 30 นาที แล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นอาจารย์ยโสธราที่จะพาเราขึ้นไปในโบสถ์ แล้วก็จุดที่ 3 จะเป็นอาจารย์สุริยาก็จะปิดจ็อบที่ 11 โมงตรงนะคะ ขอกราบนำเรียนเชิญท่านอาจารย์สำเริงค่ะ